สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นกกี้จะมา แกะกล่อง gopro เก้า นะคะ ก็คือจะมาแกะกล่องให้ดูแต่ว่าวิธีการใช้งานหรือการเปรียบเทียบการใช้งานเนี่ย ระหว่าง เก้า กับ แปด เนี่ย เดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีว่า จะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ เพราะว่านกกี้ก็ไม่ใช่สายรีวิว แต่วันนี้จะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ นี่มาแกะพร้อมกันเลย นกกี้ก็ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่มันมาแบบนี้นะคะ นกกี้สั่งแล้วเขาก็ส่งไปรษณีย์มาให้ นกกี้สั่งจากเอ่อเว็บไซต์ของ gopro dot com เลย นี่นะคะ นี่มันก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ ซึ่ง gopro 8 มันจะมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนกกี้ให้ดู นี่นะคะ อันนี้ของ gopro 8 8 นะคะ gopro 8 อันนี้ gopro เก้า นี่นะ เปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ กี้จะพยายามแกะให้มัน สวยงามที่สุดนี่นะคะ ก็มีตัวนี้ นี่ มาเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้ซื้อเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ special bundle นะคะ ตัวที่มี เอ่อ พวกไม้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้ ไม้ถืออะ แล้วก็มีอุปกรณ์มาในนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าตัว special bundle มันก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ นี่นะคะ ไม่ใช่นักรีวิวนะคะ นี่มาแกะกล่องให้ดู ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด นี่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  คนเขาชอบทำกันแบบนี้เนาะ มันจะอยู่ไหมตั้งอยู่ไหม นี่นะคะ มาเป็นกล่องแบบนี้ นี่เลย นี่ นี่นะคะ แล้วก็ นี่ก็มาเป็นเหมือน กับแปดเลยนะคะ เท่าที่นกกี้ดูนะ gopro เก้า อ่ะ เนี่ย อันเนี้ย ข้อแตกต่างของ gopro เก้า กับ แปด เท่าที่มองนะตอนนี้นะ คือ อันนี้ อันนี้ gopro 8 ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เปิดให้ดูเป็นทีละอันเลยดีกว่า คือจอหน้าค่ะ นี่ เดี๋ยวดูมาดูขนาดกัน gopro เก้า ใหญ่กว่านะคะ gopro เก้า ใหญ่กว่า แล้วก็มีหน้าจอด้านหลังเหมือนกัน นี่ แต่ว่า คนที่จะซื้อ gopro เก้า Nokie อย่างตัว Nokie อ่ะ ก็มองว่าหนึ่งใหม่ เป็น เป็นอะไรที่ออกมาใหม่ ใหม่ ใหม่ล่าสุด แล้วก็ที่สำคัญมีจอข้างหน้าด้วย นี่นะคะ มีจอข้างหน้า ซึ่ง gopro 8 นี่ อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นจอที่แบบว่าเวลาเราถ่ายเราสามารถเห็นได้ทั้งข้างหลังและข้างหน้านะคะ นี่นะคะ อุ้ยวางผิดด้านต้องวางอย่างนี้ นี่นะคะ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบความใหญ่ ก็ GoPro เก้า นี่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่นะคะ ขึ้นมานิดนึง นี่นะคะ นี่ นกกี้มี GoPro อันเก่า นกกี้เคยใช้ตั้งแต่ GoPro สี่ นกกี้ก็ไปขุดมา มาดูความแตกต่าง นี่ สมัยก่อน GoPro มันแค่นี้เอง นี่ GoPro สี่ นะคะ แล้วสมัยก่อน GoPro ไม่มีกล้อง เออไม่มีจอหลัง พอไม่มีจอหลังก็ต้องซื้อจอหลังมาใส่เอง แบบนี้ นี่ แต่ก่อนนกกี้มี GoPro สี่ สองตัวเนาะ เพราะว่าดำน้ำก็ใช้เยอะอะ ดำน้ำตกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ สมัยก่อนเลย มันจะเป็นแบบนี้ ใครที่อาจจะไม่เคยเห็นเนาะ เพิ่งมาใช้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ สมัยก่อนมันจะเป็น มันจะเป็นแบบนี้ เราต้องซื้อจอมาใส่เพิ่มเติมเองนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าเราถ่ายอะไรไปบ้างนะเนี่ยนะคะ นี่ แต่เดี๋ยวนี้มีจอมาให้ โอเค มาดูเก้าต่อ ในในส่วนของที่นกกี้มีเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย ก็มันก็มาเป็นกล่องแบบนี้ให้เลย แล้วว่าในส่วนที่นกกี้ซื้อเนี่ยมันเป็น bundle นะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ มี เอส ดี card มาให้ด้วย แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ตัวติดน่าจะเป็นตัวติดสำหรับพวกรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ แล้วก็ถ่านเดี๋ยวกี้ขอดูถ่านก่อน ถ่านน่าจะเป็นตัวเดียวกับ GoPro 8 เมื่อกี้ขอดูเปรียบเทียบถ่านนะ อ๋อ ถ่านคนละตัว ถ่านก็คนละไซส์กัน นี่คือถ่านของ GoPro 8 นะคะ ถ่าน GoPro เก้า เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าใครที่ ใครที่ซื้อ GoPro 8 มาแล้วก็มีพวก accessory เก่าๆอ่ะ คิดว่าไม่น่าจะใช้กับ GoPro เก้า ได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้คือหน้ารูปโฉมของ GoPro 8 ที่มาเป็นกล่องเป็นซองอย่างนี้นะคะ ส่วนนี้ GoPro เก้า นี่นะคะ เป็น bundle เหมือนกัน มันคือเป็นอุปกรณ์รวมมาเหมือนกันนะคะ ในกล่อง GoPro 8 กับ GoPro เก้า นี่ก็จะมาคล้ายๆกันเลย แต่ว่าข้อเสียเลยที่นกกี้ไม่ชอบเลยอ่ะ เนี่ยเขาให้เป็น เอส ดี card แบบนี้มานะคะ เป็นตัวเล็กมา ซึ่งนกกี้ต้องการไอตัวอะแดปเตอร์นี้ด้วย อะแดปเตอร์ เอส ดี card อะแดปเตอร์ตัวนี้ นี่นะคะ เพราะว่าเวลานกกี้อ่ะ เอ่อ เอาไปใส่ในตัวที่ถ่ายข้อมูลเข้ามือถือกับเข้า เข้า iPhone iPad เนี่ยมันต้องใช้ตัวเนี้ย เอาตัวเล็กเนี่ยใส่ไปในตัวใหญ่ เพื่อที่จะไปถ่ายข้อมูลใส่ใน ใน iPad iPhone เขาไม่ได้ให้มาก็ต้องไปหาซื้ออะแดปเตอร์มาเองอีก ไม่งั้นก็ถ่ายข้อมูลโดยการใช้บลูทูธมันช้า ถ้าถ่ายข้อมูลโดยการใช้ตัว card reader มันเร็วกว่า นี่นะคะ ก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวนกกี้จะมา ลองใช้งานแล้วก็บอกให้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ จะพยายามทำคลิปให้ดูอีกทีนึงแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นักรีวิว อันนี้มาเปิดกล่องให้ดูว่าในกล่องเนี้ยที่มันเป็น bundle เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เนี่ยนกกี้สั่งมาสองวันก็ถึงเลยนะคะ สั่งจากเว็บไซต์ gopro gopro dot com คราวนี้ ที่นกกี้ไปอ่านมาคือถ้าเกิดคนที่ต้องการคนที่มี gopro 8 อยู่แล้วเนี่ย การใช้งานของ gopro 8 เนี่ยมันดีมากดีงามอยู่แล้วนกกี้ทดลองใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ มันดีงามดีงามเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเลนส์แล้วก็เป็นทั้งแบตเตอรี่ที่ที่มีการใช้งานได้ ได้ได้ได้สูง แบตเตอรี่มีการใช้งานได้นานอยู่ แล้วที่สำคัญเลยอ่ะการใช้งานในในที่ที่มีแสงน้อย เท่าที่นกกี้ดูแล้วก็ดูรีวิวมาเนี่ย gopro 8 ใช้งานในที่ที่มีแสงน้อยได้ดีกว่า gopro 9 นะคะ เท่าที่นกนกกี้ดูเนี่ยเหตุผลในการหลายๆคนที่ซื้อ gopro 9 ก็เหมือนกับนกกี้เลย คือมันใหม่ใหม่ล่าสุดแล้วก็มีจอด้านหน้าที่มันมันดูการเคลื่อนไหวได้ด้วย แต่ละในในการใช้งานเนี่ยนกกี้คิดว่า gopro 9 มันก็มันออกมาใหม่กว่า มันก็คงใช้งานได้ดีกว่าในในใน ในระดับหนึ่งแต่ก็คงไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเท่าที่นกกี้ดูเนี่ยนะความแตกต่างของ ของ ของตัวคุณภาพที่เขาใส่ใส่มาให้ดูนะ ที่ยังไม่ได้ใช้งานอะนะคะ ก็อันนี้มี ห้า เค แล้ว อันนี้ยังเป็น สี่ เค อยู่ แต่ ห้า เค เนี่ยนกกี้ก็มองว่า พวกโทรทัศน์หรือเอ่ออะไรที่รองรับ ห้า เค อ่ะมันก็ยังไม่มียังมีไม่มากนัก แล้วก็หลายๆคนก็ยังใช้พวกโทรทัศน์หรืออะไรที่มันยังยังยังรองรับ สี่ เค อยู่นกกี้ก็เลยมองว่าถ้าใคร ถ้าใครที่มี gopro 8 อยู่แล้วอ่ะ อาจจะยังไม่ต้องรีบซื้อ gopro 9 ก็ได้ดูจากฟีเจอร์หลายๆอย่างแล้วอ่ะก็ไม่ได้มีความ เอ่อหวือหวามากนักแต่ถามว่าทำไมนกกี้ถึงรีบซื้อ gopro 9 เพราะว่านกกี้เพิ่งถอย gopro 8 มาได้สี่อาทิตย์นะคะนกกี้ถอย gopro 8 มาได้สี่อาทิตย์นกกี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห นกกี้เจ็บใจจังเลย ออกมาได้สี่อาทิตย์แต่ว่า ยังไม่ได้ใช้งานอะไรมันมากนักนะคะ ก็ออกมา set up อะไรประมาณแบบนี้นกกี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนแบบเราซื้อคอมพิวเตอร์เราก็อยากซื้ออะไรที่มันใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ราคาแตกต่างกันของที่อเมริกาเนี่ย แตกต่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะ ตัวนี้ราคาสามร้อย bundle นะคะ ราคาสามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้ารวมภาษีนะ แต่ตัวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่สิ ตัว GoPro 8 สามร้อยสิบ ดอลลาร์รวมภาษีแล้ว ตัว GoPro GoPro เก้า เนี่ย GoPro เก้า เนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อะไรเงี้ย รวมภาษี ซึ่งราคาต่างกันประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ หกสิบ ดอลลาร์นิดๆ ก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท นกกี้ก็เลยตัดสินใจว่านกกี้จะเอาเครื่อง GoPro 8 เนี่ยไปคืน ส่งไปคืนเขา ซื้อมาภายใน เก้าสิบ วันยังส่งคืนได้นะคะ นกกี้ซื้อมาได้แค่สี่อาทิตย์ ก็คิดว่าจะส่งคืนแล้วก็เก็บ GoPro เก้า เอาไว้ใช้ดีกว่า เพราะงั้นก็ใหม่กว่า แล้วก็เพิ่ม เอ่อ สตางค์อีกประมาณแค่ แค่ เอ่อ หกสิบ หกสิบ กว่าดอลลาร์นะคะ นี่ เมื่อกี้ก็มาเปิดกล่องให้ดูนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าเปิดแบบพวกโปรมืออาชีพอะไรเลยนี่ อันนี้เปรียบเทียบวิวัฒนาการของ GoPro นะคะ นี่ หน้าจอสมัยก่อนนี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ